การเอาชนะคนลัคนาราศีมีนนะคะ หากคุณต้องการที่จะชนะใจคนมีนต้องดูคลิปนี้ค่ะ ผู้ที่ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ ซึ่งมีดาวเกษตรเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสหรือดาวห้านั่นเองนะคะ วิธีวิเคราะห์ก็คือการนำเอาความหมายของดาวพฤหัสนะคะ มาวิเคราะห์ร่วมกันกับความหมายของราศีมีน แล้วก็ความหมายของภพเรือนประเพณีนะคะ นั่นก็คือวินาศนะคะ หรือว่าการพังทลายเสียหายสันโดษโลกส่วนตัวความอึดอัดถูกกักขัง ถูกบังคับ เบื้องหลังปกปิดอำพรางนะคะ การอับโชคอันเหล่านี้นะคะ มาวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ ซึ่งก็จะวิเคราะห์โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับบุคลิกรูปร่างนะคะ ของคนมีนนะคะ รูปร่างก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ท้วมนะคะ มีโครงกระดูกที่ใหญ่ ตัวจะดูหนานิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อ้วนกลมนะคะ มีผิวที่ขาวนะคะ แล้วก็สมส่วน แล้วก็ผิวเนี่ยนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าไม่ขาวนะคะ ก็จะ เป็นผิวสองสี ก็ค่อนข้างขาวนั่นแหละนะคะ หน้าผากก็จะแบบ เอ่อกว้างนะคะ หน้าผากกว้าง หน้าผากใหญ่ หน้าใหญ่แก้มใหญ่นะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ก็จะมีแผลเป็นหรือมีตำหนิบางอย่างที่ใบหน้านะคะ แล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะบาง ลักษณะนิสัยของคนมีนนะคะ คนมีนเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่คิดบวก ใจกว้าง ชอบศึกษาเรื่องปรัชญาศาสนา เป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความเมตตากรุณาสูง เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีคุณธรรมสูง รักความเป็นระเบียบ เอ่อ ช่างคิด ช่างพิจารณาทุกอย่างนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง รักสงบ รักเหตุผล รับฟังคนอื่น อ่อนโยนถ่อนตาม ค่อนข้างขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในบางครั้งนะคะ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ไม่ค่อยมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ บางครั้งค่อนข้างจะขี้หงุดหงิด เอ่อ ท่าทางนะคะ อ่อนไหว บางคนเนี่ย มี เอ่อ บุคลิกท่าทางบางอย่างที่แสดงถึงความอ่อนแอ ถึงขั้นอ่อนแอเลยด้วยซ้ำนะคะ คิดมาก วิตกกังวลกับเรื่องต่างๆได้ง่าย เป็นคนที่ สามารถ เอ่อ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ สนิทกับคนอื่นง่าย แต่ก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะ บทจะมีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยก็คือมาเลย เธอก็จะปลีกวิเวกของตัวเองเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะพบว่า เอ่อ ในบางครั้งนะคะ คนมีนเนี่ยจะเป็นคนที่ อุ๊ย เวลาเข้าสังคมเนี่ยก็สนุกสนานเฮฮาน่ารัก เอ่อ เข้ากับคนอื่นง่ายเหลือเกินนะคะ กำแพง กำแพงในเรื่องของการเข้าสังคมเนี่ยต่ำมากนะคะ คือไม่มีกำแพงว่างั้นเถอะ แต่ว่าบทที่เธอจะมีกำแพงนะคะ เธอก็จะปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวเลยนะคะ เอ่อ บางครั้งนะคะ เธอก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้สนใจสังคม ไม่ได้สนใจโลก ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย อารมณ์ของเธอก็จะมี จะมีแบบสองโหมดนี้เลยนะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะ คาดเดายากตามลักษณะของบุคคลที่เป็น เป็นแบบ เอ่อ ธาตุน้ำนั่นเองนะ มีแนวโน้มที่จะใช้เซนส์ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็คนมีนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อเซนส์ของตัวเองมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่คนมีนจะต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ ความใจดีของคนมีนเนาะ ในบางครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเจ้านายหรือลูกน้องเนี่ย ก็มักที่จะชอบเอาเปรียบคนมีนนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ อย่าคิดนะคะว่าคนมีนดูไม่ออกนะ คนมีนเนี่ยจริงๆแล้วว่าถึงเขาจะเป็นคนที่อ่อนไหวทางด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเองน้อยนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ฉลาดนะคะ ดังนั้นเขาจะดูออกนะว่าใครเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ในตัวเขานะคะ แล้วก็เอาเปรียบความใจดีของเขานะคะ แต่เขาแค่แบบในบางครั้งเขาแค่ปล่อยให้เอาเปรียบนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบให้เอาเปรียบนะ คุณต้องแยกนะคะว่า อ่ะ เขาแบบทำให้มันจบๆไปด้วยการที่ อ่ะ คุณอยากเอาเปรียบใช่ไหม โอเค ถ้าเขาไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก เขาก็จะปล่อยให้คุณเอาเปรียบ แต่เขาก็ไม่ได้เหมือน แต่คุณไม่มีทางที่จะชนะใจเขาได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนมีนนะคะ การที่จะชนะใจเขาได้นะคะ ก็อย่าใช้ความใจดีของเขาเนี่ย เข้าไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะคะ อันเนี้ยหนึ่งแล้วแหละ เขาจะไม่ ไม่ ไม่สามารถชนะใจเขาได้นะคะ ดังนั้นคุณควรที่จะต้องใช้หนึ่งความเป็นผู้นำด้วยความจริงใจนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้านะคะ แล้วคุณมีความเป็นผู้นำสูง เอ่อ เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ สามอย่างเนี้ยค่ะ คุณก็ชนะใจคนมีนได้แล้วนะคะ เพราะว่าคนมีนเนี่ย เขาจะยกย่องคนที่รักความถูกต้อง รักคุณธรรมนะคะ เป็นเจ้านายที่ใจดี มีความยุติธรรม แล้วก็ เอ่อ มีความเอื้ออาทร หรือว่ามีน้ำใจต่อเขานะคะ สำหรับคนที่เป็นลูกน้องนะคะ คนมีนค่อนข้างที่จะฟังความคิดเห็นลูกน้อง ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย เขาจะลูกน้องที่จะชนะใจเขาได้นะคะ ก็จะต้องเป็นลูกน้องที่เก่งนะคะ อ่า วางแผนเก่ง ทำงานเก่งนะคะ แต่ว่าไม่ก้าวร้าว นะคะ แล้วก็ไม่แสดงความอีโก้สูงต่อเขา อันนี้นะคะ ถึงจะเป็นลูกน้องที่สามารถที่เอาชนะใจเขาได้ และสำหรับคนรักที่จะเอาชนะใจเขาได้นะคะ ก็คือเป็นคนรักที่เอาอกเอาใจนะคะ มีความโรแมนติก ทำให้ทำ เอ่อ ทำบางอย่างนะคะ หรือว่าแบบ มีเขาเรียกว่ามีโอกาสพิเศษต่างๆเนี่ย ทำให้เขารู้สึกว้าวกับไปกับโอกาสพิเศษต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะสามารถที่เอาชนะใจคนมีนได้ด้วย